สำหรับทางด้านการแพทย์แล้วเรื่องที่คุณหมอหรือพยาบาลทุกคนต้องใส่ใจเห็นจะไม่พ้นเรื่องของความสะอาดครับซึ่งนี่ก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นภายในโรงพยาบาลรามาธิบดีเกี่ยวกับการรณรงค์จากจุดเริ่มต้นอย่างคุณหมอและพยาบาลให้หันมาใส่ใจความสะอาดจากจุดเล็กๆในร่างกายอย่างมือนั่นเองจึงเป็นที่มาของการจัดโครงการนี้ขึ้นครับโดยบรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดโครงการเพื่อเริ่มรณรงค์อย่างเป็นทางการในชื่อโครงการล้างมือ Hand Cleaning Moving Together โดยได้ศาสตราจารย์นายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ซึ่งก็มีทั้งตัวของบุคลากรภายในโรงพยาบาลรามาธิบดีให้ความสนใจเป็นอย่างดีรวมถึงประชาชนทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลก็มีความสนอกสนใจไม่แพ้กันโดยการล้างมือนี้ถือเป็นการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลเป็นมาตรการที่เห็นผลและมีประสิทธิภาพมากสามารถขจัดสิ่งสกปรกต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเหงื่อไขมันที่อยู่บนมือรวมถึงยังสามารถลดจำนวนเชื้อจุลชีพที่อยู่บนมือเพียงชั่วคราวได้ด้วยอีกทั้งยังเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อและการติดเชื้อจากการสัมผัสด้วยมือได้ด้วยครับ ซึ่งที่มาของโครงการนี้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือนั้นจะมีที่มาอย่างไรแล้วทำไมจึงต้องเริ่มจากคุณหมอและพยาบาลกันก่อนที่สำคัญจัดมาต่อเนื่องอย่างนี้แล้วผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างลองไปฟังทั้งหมดจากประธานโครงการที่จัดโครงการดีๆแบบนี้กันดีกว่าครับ
คือโครงการนี้นะครับก็คือชื่อว่าโครงการ Hand Cleaning Moving Together ก็คือหมายถึงว่าเราจะสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นในคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ในเรื่องของการล้างมือ ในโอกาสต่างๆที่จำเป็นเมื่อให้การดูแลผู้ป่วยนะครับคือการล้างมือเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับความปลอดภัยของผู้ป่วยเพราะว่ามือเราเนี่ยสัมผัสสิ่งต่างๆมากมายทุกๆวันวันละหลายพันหลายหมื่นครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะสัมผัส เชื้อโรคแล้วก็ถ่ายทอดให้ผู้ป่วยคนอื่นๆได้หรือแม้แต่ว่าอาจจะเป็นอันตรายกับตัวเราเองด้วยเช่น เชื้อไข้หวัดเนี่ยก็อาจจะเข้าสู่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างมือเป็นนิสัยก็จะเกิดความปลอดภัยกับทุกคนในปีที่ผ่านมาเราก็ทำการรณรงค์มาตลอดนะครับแล้วก็เกิดความร่วมมือการล้างมือเราก็มากขึ้นมากขึ้นนี้เราก็เลยต้องการที่จะ ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าไปอยู่ในชีวิตจิตใจของพวกเราทุกๆคนนะทั่วทั้งองค์กร นะครับเป็นวัฒนธรรมองค์กรของชาวรามาธิบดีที่ถือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะทำอะไรกับผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องให้มือสะอาดไว้ก่อน นั้นเมื่อเป็นความร่วมมือของทั้งองค์กรนี้เราจึงตั้งชื่อโครงการมาเลยว่า Hand Cleaning Moving Together
เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจได้สำหรับผู้ป่วยเพราะทางโรงพยาบาลรามาธิบดีก็เรียกว่าใส่ใจและดูแลเรื่องความสะอาดตั้งแต่พื้นฐานเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการล้างมือแบบนี้แล้วก็การันตีได้ว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดเรื่องความสะอาดแน่นอนนั่นเองครับ